สบายดีสบายดีมื้อนี้กับแม่องค์บ้านนามาทักทายสบายดีเนาะทักทายสบายดี เอฟ ซี ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศเด้อแล้วก็ อันทางประเทศไทยและประเทศลาวเนาะมื้อนี้แม่องค์กะ มาโซนมานาคือเก้าทุกคนเอ้ย มาโซนมานาแม่มาเซหยามันแล้วก็แม่มานั่ง เฮ็ดคลิปเนาะหาพี่หาน้องเนาะทุกคนเนาะขึ้นฮอดพี่ขึ้นฮอดน้องคือเก้าเด้อขึ้นฮอด เอฟ ซี คือเก้าเนาะ เนื่องจากว่าแม่ เฮ็ดเวไลแล้วก็เลยแม่บ่ได้ไลฟ์สดก็ขอโทษขออภัยเนาะ แม่ได้เฮ็ดคลิป แม่ได้นั่งอัน อัดคลิปเนาะลงไปเนาะทุกคนเนาะขอมขอบใจหลายๆเด้อ ที่อันเฮามากดไลค์กดติดตามกันขอมขอบใจหลายๆเนาะบ่มีหยังมื้อนี้ก็มานั่งลมกันเนาะทุกคนเนาะ มานั่งลมกันเนาะแม่อมมานั่งลมกับพี่กับน้องอันนี้ก็สิเทงหน้าแม่เนาะ เทงหน้ามุงสังกะสีน้ำมันฮ้อนแล้วก็แม่สิเอาผ้า คาดคาดมาเฮ็ดมาบังเนาะอายมาบังอายอัน อายแดดเนาะทุกคนเนาะ มึงได้เทงเทงนากะสีหกลุงหลังก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะบ่งามหูบ่งามตากะ อันแม่ขึ้นมาอันผักผ่อนกินน้ำเนาะทุกคนเนาะ กินน้ำแล้วก็ พักผักผ่อนน้อยหนึ่งแล้วก็สิลงต่ออีกทุกคนเซหยามันทุกคนเอ้ย แม่องค์สิได้เซหยาอามาเซหยามันทุกคน หญ้าปงแล้วก็ต้องได้เซเนาะปลูกมันก็ต้องได้เซหญ้ามันเนาะทุกคนเนาะ แม่มานั่งกินน้ำทุกคนเลยเบิ่งหน้าตากันเนาะทุกคน ฮ้อนแดดทุกคนเลย ขออนุญาตกินน้ำเนาะ สีคาดคาดเนาะผาผากัง เฮ็ดเพดานเนาะเพดานเอาผาเฮ็ดเพดานผาคาดเฮ็ดเพดานเนาะเพราะมัน บรรเทาความร้อนเนาะเทงแม่องค์ก็สิมี เครื่องของเต็มใหญ่อยู่เนาะเพราะว่า ส่วนลายแม่ก็ลงมาผักผ่อนแต่ตอนเที่ยงเนาะ <coughs> กินน้ำกินขนมกันเด้อขนมกล้วยเห็นปะ ผักผ่อนแล้วกินน้ำกินขนมเนาะทุกคน จะมีเส้นไก่หั่นด้วยเนาะ ไก่แม่องค์ก็ล่ายอยู่หนากะ หน้าชดๆกองชดๆทุกคน เติมแต่ลิปสติกเนาะทุกคนเนาะ อยู่เทงหน้าคนเดียวเองมันกันเนาะทุกคน มาเด้อมาเด้อมากินขนมนำเด้อทุกคน ผักผ่อนแล้วก็เติมพลังก่อนกินน้ำแล้วกินนมเนาะทุกคนเนาะ กล้วยสาบอันนี้กล้วยสาบ อันนี้คือกล้วยสาบทุกคน มากินนะแม่เด้อทุกคนเด้อ ขึ้นฮอดกันอยู่บ่ทุกคน แม่บ่ได้ชดได้ลายวันแล้วขึ้นฮอดกันอยู่บ่ อัดคลิปมาหาพี่มาหาน้องเด้อมาหา เอฟ ซี เนาะ เบิ่งหน้าสดๆแม่ตอนแม่ทำงานทุกคน เบิ่งสิเฮอเห็นอันนะ เห็นบ่ ทางคุณแหละบอลแม่เซ ตรงไปพุ่นละเห็นบ่โซนแหละอันนั้นนะขาวๆอันนั้นเห็นบ่ โซนมันแม่มันทางกระโปรงนิดๆทุกคน พบกันในวันทำงานเนาะทุกคนเนาะ แซ่บๆกำลังดีมันบ่หวานทุกคน แม่องเลยกินได้ ถ้าหวานกันถ้าหวานแม่ก็บ่มากิน อันนี้มันออกเป็นมันๆเขาสิบ่เฮ็ดหวานปานใดทุกคนเห็นบ่ อันนี้กล้วยสาบเด้อมากินนะแม่เด้อทุกคนเด้อ เห็นบ่ แซ่บๆเด้อ เทงแม่ก็สิหกหน่อยเนาะขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ แล้วได้กระยาดอยู่เทงหน้าเนาะทุกคนเนาะ มาฝาก เอฟ ซี แต่ละคนเด้อแต่ละท่านเด้อขึ้นฮอดเด้อ มาเท่านี้ก็แม่องค์บ้านนาขอจบคลิปก่อนเด้อบายบายทุกคนเด้อขึ้นฮอดทุกคนเด้อขอจบคลิปไว้นี้ก่อนเนาะ ขอมาขอบใจ เอฟ ซี เนาะทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศทั้งประเทศไทยประเทศลาว บายบายเด้อขึ้นฮอดทุกคนขึ้นฮอดบายบาย